ไปกระบี่บางที่
ไปกระบี่มั่งนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ตอนนี้ก็นำทีมลงพื้นที่ดูการฟื้นตัวด้านการท่องเที่ยว ติดตามปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่งและก็การถ่ายอุ่นสะพานท่าเทียบเรือเกาะพีพีกับเตรียมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาครับ โดยนายภาสกรบุญยลักษณ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นำทีมลงพื้นที่ติดตามรับทราบปัญหาและข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหากับพัฒนาพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของตำบลหนองทะเลและตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่โดยจุดแรกนะครับชายหาดเกาะกวางหมู่ท่ามหนองทะเลเนื่องจากได้รับการร้องเรียนว่าตลอดชายหาดในระยะทางราว1 โลถูกคลื่นกัดเซาะชายฝั่งนะครับพื้นดินเนี่ยหายไปประมาณ3-4 เมตร โดยชาวบ้านและผู้นำท้องที่ก็มีการสร้างเขื่อนกันคลื่นนอกจากนี้นะครับได้ติดปัญหาเรื่องของการจราจรบนถนนเพราะว่ามีการนำรถเครื่องรถยนต์มาจอดเสี่ยงต่อเกิดอุบัติเหตุด้วยครับน้องงอม
นั่นแหละค่ะ พอเสร็จจากตรงนั้นค่ะ ท่านก็ได้ลงพื้นที่เกาะพีพีตำบลอ่าวนางค่ะ ไปติดตามสถานการณ์การท่องเที่ยว ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวข้ามมาเป็นจำนวนมากค่ะ รวมไปถึงติดตามปัญหาการท่ายโอนสะพานท่าเทียบเรือ พบว่าตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของกรมธนารักษ์ ปัจจุบันก็เกิดความเสื่อมโทรมไปตามสภาพค่ะเนื่องว่าชายมาแล้วรวม 10 ปี เบื้องต้นก็จะแรงห้าทางแก้ปัญหาให้มีการซ่อมแซมสะพานที่ชำรุดแรงด่วนเลย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดทางประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ใช้สะพานเกาะพีพีซึ่งตอนนี้คาดว่ามีวันละไม่ต่ำกว่า 5,000 คนนะคะ โดยท่านผู้ว่าก็ยังเปิดเผยด้วยค่ะว่าสำหรับการลงพื้นที่ทางตำบลนองทะเลแล้วก็ตำบลอ่าวนาง เพื่อติดตามแล้วก็รับทราบปัญหารวมทั้งข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาค่ะ ซึ่งถูกปัญหาที่พบในพื้นที่ก็จะนำมาพูดคุยแล้วก็แก้ไขกันต่อไป เนื่องจากว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ตอนนี้ก็เหมือนกันและเริ่มฟื้นตัวค่ะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลให้เกิดความปลอดภัยกันนะคะซ่อมแซมกันไปนะ